เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ใครตอบได้บ้างอยู่ที่ไหนกันเนี่ย โอ้ข้าสิงโตข้าตอบได้นะ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่สวนน้ำโห อย่าเพิ่งสนใจสวนน้ำเลย มาดูข้ากันดีกว่าข้าชื่อสิงโต นี่เปิดตรง นี้นะ โอ้โห เปิดยากนิดนึง เมื่อวานไปเล่นน้ำทะเลมา นี่ ข้าสิงโตแต่ข้าจะเดินช้าหน่อยนะ นี่ข้าค่อยๆเดินไปหาเพื่อนๆ ตัวต่อไปข้าชื่อคิงคอง ฮ่าโอ้ข้าอยากเล่นสไลเดอร์จังเลย แต่ข้ากลัวน้ำ มาดูข้าเลย ข้าหน้าดุร้ายนะโหดมากด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า นี่แต่ข้าเดินเร็วกว่าสิงโต จริงหรือเปล่าไหนเรามาแข่งกันสิ จริงสิดูสิเห็นไหมข้าจะแซงเจ้าสิงโตแล้ว เฮ้ย ข้าไม่ยอมให้เจ้าแซงหรอก ฮ่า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 เอ้าแล้วเจ้าวัวกับเจ้าควายทำอะไรอยู่ตรงนั้นเนี่ย มาเลยมาเลย ฉันแม่วัวไง นี่ฉันร้องมอมอนะ โอ้ฉันไปเล่นในฮูลาฮูปดีกว่า โอ้โหข้าหมุนฉันจะหมดแรงนะฉันขอพักก่อนละกัน เฮ้ยเฮ้ยข้าควายไง ควายสีดำ นี่ข้าก็ร้องมอมอนะเจ้าแม่วัว มาดูข้าเดินเลย เป็นไงล่ะข้าก็เดินเร็วที่สุดนะข้าว่า โอเควันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย กดติดตามด้วยนะกดกระดิ่งด้วยนะ